Changemaker Library.
คุณคิดว่าตัวเองเป็นผู้ให้หรือผู้รับคะคำถามที่ดูเหมือนจะง่ายๆ แค่นี้ แต่หนังสือที่เราจะคุยกันในวันนี้ บอกว่าคำตอบของคำถามนี้อาจเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตและความสำเร็จทั้งหมดของคุณเลยก็ได้
อาจจะจมดิ่งสุดๆ หรืออาจจะรุ่งโรจน์สุดๆ เลยก็ได้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ก็พบกันอีกเช่นเคยกับรายการ Changemaker Library ห้องสมุดสำหรับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง วันนี้เรามาถึง EP ที่ 95 กันแล้วนะครับ
วันนี้เราจะมาป้ายยาหนังสือเล่มใหม่ที่เราจะเอามาเล่ากัน เป็นหนังสือที่เราคิดว่าคือคัมภีร์ที่คนอยากสร้างการเปลี่ยนแปลงทุกคนต้องมีติดตัวไว้เลย
ถ้าไม่รู้เรื่องนี้เราอาจจะโดนหลอก โดนเอาเปรียบ จนจิตใจห่อเหี่ยวจมดิ่ง มีแต่ความล้มเหลวในชีวิตได้เลยนะ หรือโดนกันมาเยอะแล้วก็ไม่รู้ <laughs> แต่ถ้าเรารู้เรื่องนี้ ผลลัพธ์จะตรงกันข้ามกันอย่างสุดๆเลย ซึ่งคนเขียนเล่มนี้เขาดังมากเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และเป็นหนังสือที่ดังมากในระดับโลกด้วย แต่หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อ หรืออาจจะยังไม่เคยอ่าน หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Give and Take เขียนโดย AdamGrant ค่ะ
ก่อนจะไปที่เนื้อหาเรามาดูกันก่อนว่าทำไมผมถึงกล้าใช้คำว่าคัมภีร์ที่เราต้องมีติดตัวไว้ คือหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่หนังสือ How to หรือหนังสือพัฒนาตัวเองทั่วไปนะครับ แต่มันเป็นหนังสือที่สั่นสะเทือนวงการธุรกิจ และจิตวิทยาอย่างมากตอนที่มันออกมา
จริงค่ะ คือพอเราไปหาข้อมูลดูว่าใครพูดถึงหนังสือเล่มนี้บ้าง โอ้โห รายชื่อแต่ละคนนี่คือสุดยอดทั้งนั้นเลย อย่างนักเขียนระดับโลกที่เรารู้จักกันดี Malcolm Gladwell เจ้าของหนังสือ The Tipping Point กับ Blink เขาถึงกับบอกว่า Give and Take อาจจะเป็นหนังสือที่สำคัญที่สุดของศตวรรษนี้เลยนะ
แค่คนนี้คนเดียวพูดก็ขนลุกแล้วนะ คือเขายกย่องขนาดนั้นเลย
ยังไม่หมดค่ะ ยังมีซูซานเคนผู้เขียนหนังสือดังเรื่อง Quiet ที่พูดถึงพลังของคนเงียบ ก็บอกว่าเล่มนี้มันไม่ใช่แค่หนังสือ แต่มันคือโลกทัศน์ใหม่ที่ส่องสว่าง หรืออย่าง Daniel Pink เจ้าของหนังสือเรื่อง Drive ก็บอกว่ามันเป็นหนังสือที่จะทำให้สมองของเราแล่นไปอีกหลายสัปดาห์หลังจากอ่านหน้าสุดท้ายจบไปแล้ว
ฟังดูเหมือนเป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ๆ นะ แล้วก็ไม่ใช่แค่วงการนักคิดนักเขียนด้วยใช่ไหมครับที่ชื่นชม
ไม่ใช่เลยค่ะ อันนี้น่าทึ่งมาก เพราะข้ามไปฝั่งธุรกิจ ผู้บริหารระดับโลกก็ออกมาแนะนำกันเต็มไปหมดเลย
อย่างใครบ้างครับดาว
ก็มีตั้งแต่ประธานบริหารของบริษัท Estée Lauder บริษัทเครื่องสำอางยักษ์ใหญ่ หรือแม้กระทั่งประธานกับ CEO ของบริษัท Merck ที่เป็นบริษัทยาที่ใหญ่มากๆ แถมยังมีผู้บริหารระดับสูงของ Google อีกด้วย ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า หนังสือเล่มนี้เปลี่ยนวิธีที่เขาบริหารงาน และสร้างความสัมพันธ์กับคนไปตลอดกาล
โห คือมันใช้ได้จริงในโลกธุรกิจที่การแข่งขันสูงมากๆด้วย ไม่ใช่แค่หลักการสวยๆ ลอยๆ
แต่คนที่พีคที่สุดสำหรับดาวนะ คือมีผู้บัญชาการกระสวยอวกาศของ NASA ชื่อเจฟ แอชบีเขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้เปลี่ยนวิธีที่เขามองความสัมพันธ์ ทั้งในเรื่องส่วนตัวและเรื่องการทำงานของเขาไปเลย
อะไรนะครับ นักบินอวกาศเลยเหรอ สุดยอดไปเลย แสดงว่าหลักการในหนังสือเล่มนี้มันต้องเป็นสากลมากๆเลยนะ คือมันใช้ได้ตั้งแต่ห้องประชุมผู้บริหารบนโลก ไปจนถึงนอกโลกเลยนะเนี่ย แล้วสำหรับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในไทยก็ด้วยเช่นกัน ที่จะมีประโยชน์กับเรามาก
นั่นนะสิ มันทำให้เรายิ่งอยากรู้เลยว่า ข้างในหนังสือเล่มนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ทำไมคนจากทุกวงการถึงพร้อมใจกันยกย่องขนาดนี้
พอพูดถึงหนังสือก็ต้องพูดถึงคนเขียนหน่อยครับ เพราะอดัมแกรนเนี่ยโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เขาคือศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาองค์กรที่เก่งมากๆ และยังเป็นศาสตราจารย์ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่ได้รับตำแหน่งประจำในคณะบริหารธุรกิจวอร์ตัน มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนธุรกิจที่ดังสุดๆ ของอเมริกาเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วเขาไม่ใช่แค่นักวิชาการที่เก่งในห้องวิจัยอย่างเดียวนะ แต่ยังเป็นอาจารย์ที่นักศึกษาโหวตให้คะแนนดีที่สุดติดต่อกันหลายปีด้วย แสดงว่าเขาสอนสนุกและเข้าใจง่ายมากๆ ซึ่งมันก็สะท้อนออกมาในหนังสือของเขาด้วย
แน่นอนครับ แล้วหนังสือเล่มอื่นของเขาก็ดังระเบิดในไทยเหมือนกันนะ อย่างเล่ม Think Again ที่หลายคนน่าจะคุ้นเคย เล่มนั้นจะสอนให้เราคิดใหม่ กล้าที่จะตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆของตัวเอง แล้วก็ยอมรับว่าเราอาจจะผิดได้ เพื่อให้เราพัฒนาขึ้นไปอีก
อ๋อ เล่มนั้นดังมากจริง ๆ แล้วก็ยังมีเล่ม Originals อีกเล่มหนึ่ง เล่มนี้ก็จะพูดถึงว่าคนแบบไหนที่จะเป็นต้นฉบับ กล้าคิดต่างและลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงโลกได้สำเร็จ
และเล่มล่าสุดที่เพิ่งออกมาก็คือ Hidden Potential ครับ ซึ่งมาตอกย้ำแนวคิดของเขาทั้งหมดเลย เล่มนี้จะชี้ว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้วัดกันที่พรสวรรค์ตอนเริ่มต้น แต่วัดกันที่ศักยภาพที่เราสามารถพัฒนาและดึงมันออกมาใช้ได้ต่างหากครับ
สรุปก็คืออดัมแกรนต์เป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเรื่องจิตวิทยาความสำเร็จ และการทำงานร่วมกับคนอื่น ข้อมูลในหนังสือของเขามาจากการวิจัยที่แน่นปึก ไม่ได้นั่งเทียนเขียนขึ้นมาลอยๆ
เอาละมาเข้าเรื่องแก่นของหนังสือ Give and Take กันดีกว่าครับ อดัมแกรนต์เขาแบ่งคนในโลกของการทำงานและความสัมพันธ์ออกเป็น 3 ประเภทง่ายๆ คือผู้ให้หรือ giver ผู้รับหรือ taker และผู้แลกเปลี่ยนหรือ matcher
น่าสนใจมากค่ะ ช่วยอธิบายหน่อยสิว่าแต่ละประเภทเป็นยังไง
ได้เลยครับ เริ่มจากประเภทแรกก่อนเลย taker หรือผู้รับ
ถ้าให้เดา Taker ก็คือนึกถึงคนที่เราเจอแล้วจะรู้สึกว่าเขาคิดตลอดเวลาว่า ฉันจะได้อะไรจากคนนั้นคนนี้ โฟกัสแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักใช่ไหม
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ต่อมาคือ Matcher หรือผู้แลกเปลี่ยน
อันนี้ดาวว่าน่าจะเป็นคนส่วนใหญ่ในโลกเลยนะ คือเป็นสายแฟร์ๆถ้าเธอช่วยฉัน ฉันก็จะช่วยเธอ ยึดหลักตาต่อตาฟันต่อฟัน บุญคุณต้องทดแทนอะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ นั่นคือคนส่วนใหญ่เลย และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดในเล่มนี้ก็คือ giver หรือผู้ให้
ผู้ให้ก็ต้องเป็นคนดีเลยสิ คือเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่น โดยที่ไม่ได้คาดหวังผลตอบแทนทันที โฟกัสว่าฉันจะช่วยอะไรคนนี้ได้บ้าง เป็นสาย support
ถูกต้องเลยครับ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญ ดาวคิดว่าคนประเภทไหนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในหน้าที่การงาน แล้วประเภทไหนที่อยู่รั้งท้ายสุดเลย
คำถามน่าคิดนะ ถ้าให้เดาแบบโลกไม่สวย taker หรือผู้รับก็น่าจะขึ้นไปได้สูงสุดนะ เพราะดูเหยียบหัวคนอื่นเก่งดี ส่วน giver หรือผู้ให้ก็น่าจะอยู่ล่างสุดเลย เพราะให้แต่คนอื่นจนตัวเองไม่เหลืออะไร โดนเขาเอาเปรียบตลอด
เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลมากครับ แล้วคนส่วนใหญ่ก็คิดแบบนั้น แต่สิ่งที่หนังสือเล่มนี้ค้นพบ และทำให้มันดังเป็นพลุแตกก็คือ ผู้ให้หรือ giver คือคนที่อยู่ทั้งบนสุดและล่างสุดของบันไดความสำเร็จ แบบว่าถ้าเอาคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตต่างๆ มายืนเรียงกันจากน้อยสุดไปมากสุด คนประเภทผู้ให้หรือ giver เขาอยู่สุดขั้วของทั้งสองด้านเลย
อ้าว เป็นไปได้ยังไงล่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้
นี่แหละครับ คือหัวใจของหนังสือเล่มนี้เลย มันไม่ใช่แค่การบอกให้เราเป็นผู้ให้ แต่หนังสือเล่มนี้จะสอนเราว่าทำยังไงถึงจะเป็นผู้ให้ที่ฉลาดที่จะถีบตัวเองขึ้นไปอยู่บนสุดของบันไดได้ และสอนวิธีป้องกันตัวยังไง ไม่ให้กลายเป็นผู้ให้ที่น่าสงสารที่ถูกคนอื่นเอาเปรียบจนร่วงไปอยู่ล่างสุด
พอผูพูดแบบนี้แล้วนึกออกเลยค่ะ คนดีๆ หลายคนในชีวิตเราที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ชีวิตตัวเองกลับลำบากตลอดเวลา เหมือนโดนสูบพลังงานอยู่ตลอดเวลาจริง
ใช่เลยครับ นั่นคือกลุ่มผู้ให้ที่อยู่ด้านล่างของบันได ซึ่งหนังสือเล่มนี้ชี้ให้เห็นว่า giver หรือผู้ให้โดยธรรมชาติ มักจะมีจุดอ่อนที่สำคัญมาก ๆ อยู่ข้อหนึ่ง นั่นก็คือการมองคนในแง่ดีเกินไป และไว้ใจคนง่าย
ๆ ทำไมล่ะคะ ทำไมการมองคนในแง่ดีถึงเป็นจุดอ่อน
เพราะว่าโดยธรรมชาติของคนที่เป็นผู้ให้ เรามักจะเผลอคิดว่าคนอื่นก็คงจะมีเจตนาดีๆ เหมือนกับเรา เราเลยเปิดใจให้คนอื่นง่าย แล้วก็พร้อมจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ โดยไม่ได้คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อน
อ๋อ เข้าใจแล้ว นั่นก็แปลว่า Giver คือเหยื่ออันโอชะของ Taker เลยสิ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ ในหนังสือบอกว่า Taker เนี่ยเก่งมากในการสร้างภาพ พวกเขาสามารถแสร้งทำเป็น giver ที่ดูเสียสละ ดูเป็นคนดีมีอุดมการณ์เพื่อหลอกให้ giver ตัวจริงอย่างเราๆตายใจ
หมายความว่าเขาจะเข้ามาทำเป็นเพื่อนเรา ทำเป็นพวกเดียวกับเราก่อนอย่างนั้นหรอ
ใช่ครับ พอเราเริ่มเชื่อใจเขาแล้ว เขาก็จะเริ่มหาผลประโยชน์จากความใจดีของเราอย่างแนบเนียนมากๆ จนบางทีเราก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังโดนเอาเปรียบอยู่ กว่าจะรู้ตัวอีกที ก็อาจจะเสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา เสียทั้งพลังใจไปเยอะแล้ว
โห น่ากลัวมาก ฟังแล้วเหมือนเราอ้าแขนต้อนรับโจรเข้าบ้านโดยไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่า ใครเป็น taker ที่ซ่อนรูปอยู่แบบนี้ คนในพรรคส้มน่าจะโดนกันเยอะนะคะ สารพัดงู สารพัดคนที่อยากหาผลประโยชน์ พยายามแทรกซึมเข้ามาแนบเนียนกับคนที่เป็นผู้ให้จริง ๆ แล้วจะป้องกันคนพวกนี้ได้ยังไงคะ
หนังสือเล่มนี้มีคำตอบให้ครับ เขาจะสอนเทคนิคการสังเกตพฤติกรรม คำพูด วิธีการสื่อสาร และวิธีคิด เพื่อให้เราสามารถแยกแยะคนได้เฉียบคมมากขึ้น
แปลว่า หนังสือจะสอนให้เรากลายเป็นคนขี้ระแวง ไม่ไว้ใจใครง่าย ๆ หรือเปล่า
ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ เขาไม่ได้สอนให้เรากลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย หรือเป็นคนขี้ระแวงนะ แต่สอนเพื่อให้เรารู้จักระวังตัวเป็น เพื่อให้เราเลือกได้ว่าจะให้ความช่วยเหลือกับใคร และจะให้ในระดับไหนถึงจะเหมาะสม มันคือการปกป้องตัวเราเอง เพื่อที่เราจะได้มีพลังเหลือไปช่วยเหลือคนที่ควรช่วยจริง ๆ ไม่ใช่โดนสูบพลังไปโดยเปล่าประโยชน์
ฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องงานเลยนะภู แต่มันคือทักษะการเลือกคบคนในชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน แฟน หรือแม้แต่หุ้นส่วนทางธุรกิจ บางคนโชคร้ายที่ตอนแรกเจอคู่ชีวิตที่ตอนแรกเข้ามา love bombing ใส่ จนหลวมตัว จนมารู้ทีหลังว่าเขาเป็น taker คอยแต่จะเอาเปรียบ ยิ่งมีลูกด้วยกันแล้วก็หนีไปไหนไม่ได้ อันนี้คือขั้นสุดของความหดหู่แล้ว ดังนั้นทักษะการมองคนให้ออกตั้งแต่แรกนี่สำคัญมากเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันคือทักษะที่ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้ การรู้เท่าทันคนจะช่วยให้เราไม่ต้องเสียพลังงานชีวิตไปกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรือการร่วมงานที่คอยแต่จะบั่นทอนเรา
มาถึงคำถามสำคัญที่สุดเลยค่ะภู ทำไมช่อง Changemaker Library ของเราถึงต้องหยิบเล่มนี้มาคุยกันอย่างจริงจังเป็นพิเศษ
เพราะว่างานสร้างการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นงานการเมือง งานเพื่อสังคม หรือการขับเคลื่อนอุดมการณ์อะไรก็ตาม มันเปรียบเสมือนสนามแม่เหล็ก ที่ดึงดูดคนสองขั้วเข้ามาอย่างรุนแรงเลยครับ
คนสองขั้วหมายความว่ายังไงคะ
ขั้วที่หนึ่งคือ ผู้ให้ที่แท้จริง หรือ genuine giver ก็คือคนแบบพวกเราและคุณผู้ฟังส่วนใหญ่ที่มีอุดมการณ์อยากเห็นสังคมดีขึ้นจริง ๆ ยอมเสียสละเวลา พลังงาน หรือแม้กระทั่งเงินของตัวเองเพื่อส่วนรวม
ส่วนอีกขั้วหนึ่งก็ต้องเป็นผู้รับหรือ taker สินะ
ใช่ครับ แต่เป็นผู้รับที่หวังผลประโยชน์ หรือ opportunistic taker คือคนที่มองเห็นโอกาสในการสร้างชื่อเสียง สร้างอำนาจ หรือหาเงินจากกระแสการเปลี่ยนแปลงนี้ พวกเขาอาจจะพูดจาดูดี มีหลักการน่าเชื่อถือ แต่เป้าหมายที่ซ่อนอยู่ลึกๆ คือเพื่อตัวเองล้วนๆ
เห็นภาพชัดมาก พอคนสองกลุ่มนี้มาเจอกัน Giver ที่มีจิตใจดีและทุ่มเท ก็มักจะถูก taker ที่ฉลาดแกมโกง หลอกใช้เป็นเครื่องมือได้ง่าย ๆ เลย เพราะเราเชื่อว่าเขาอยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับเรา
ถูกต้องครับ และหนังสือเล่มนี้เน้นย้ำมาก ๆ ถึงผลลัพธ์ที่ต่างกันสุดขั้วของการเลือกเพื่อนร่วมทาง
ต่างกันขนาดไหนคะ
เขาบอกเลยว่าถ้า Giver ได้ร่วมมือกับ Giver ด้วยกัน ผลลัพธ์จะออกมาดีแบบทวีคูณ มันจะเกิดพลังบวกมหาศาล ทุกคนช่วยกันแบบสบายใจ ไว้ใจกันเต็มที่ทำให้งานเดินหน้าไปได้เร็ว และยั่งยืนมาก ๆ
ฟังแล้วก็ใจฟูเลยนะคะ
แต่ในทางกลับกัน ถ้า Giver ไปร่วมมือกับ Taker ผลลัพธ์จะแย่สุดขั้วเลยครับ Giver จะมีแต่หมดพลัง ถูกสูบทั้งแรงกายแรงใจ สุดท้ายโปรเจกต์ก็อาจจะล่ม หรือถ้ามันสำเร็จ เครดิตและความดีความชอบทั้งหมด ก็จะตกเป็นของ Taker ส่วน Giver ก็จะเหลือแต่ความเจ็บปวดและหมดไฟที่จะทำอะไรต่อไป
โหจริงด้วยค่ะ ดังนั้นสำหรับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง การดูคนให้ออกและเลือกทีมให้เป็น อาจจะสำคัญกว่าความสามารถด้านอื่นด้วยซ้ำไป เพราะถ้าเลือกคนผิด ต่อให้เราเก่งแค่ไหนก็ไปไม่รอดอยู่ดี
สรุปแล้วนะครับคุณผู้ฟัง Give and Take ไม่ใช่แค่หนังสือสอนให้เราเป็นคนดี แต่เป็นคู่มือเอาตัวรอด และสร้างความสำเร็จสำหรับคนดี เพื่อให้ความตั้งใจของเราไม่สูญเปล่า และไม่ตกเป็นเหยื่อของใครครับ
สำหรับชาว Changemaker นี่คืออาวุธสำคัญที่จะช่วยให้คุณปกป้องพลังงานและอุดมการณ์ของตัวเองเอาไว้ได้ เพื่อให้เราทุกคนสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ในระยะยาวค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าพลาดเด็ดขาดครับ ใน episode หน้า episode ที่ 96 เราจะมาเริ่มเจาะลึกบทที่ 1 ของหนังสือเล่มนี้กัน มาดูกันว่าก้าวแรกของการเป็นผู้ให้ที่ฉลาดต้องเริ่มจากตรงไหน บอกเลยว่าเข้มข้นและมีเรื่องเล่าสนุกๆอีกเพียบแน่นอนครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ episode หน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Changemaker Library.